ในช่วงที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอาวุธ และการเสริมกำลังทางทหาร ฟิลิปปินส์ก้าวไปอีกขั้นเมื่อรัฐบาลประกาศจัดซื้อเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและควบคุมทางอากาศ วงเล็บเปิดตาอนซีวงเล็บปิดจำนวน 5 ลำพร้อมกับเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศหลายเครื่องการเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการลงทุนด้านความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศฟิลิปปินส์และสะท้อนความตั้งใจที่จะยกระดับขีดความสามารถทางทหารให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำในภูมิภาคเครื่องบิน ออนซีหรือ Aerial Warning Control มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับกองทัพอากาศสมัยใหม่ เพราะมันทำหน้าที่เป็นดวงตาบนท้องฟ้า สามารถตรวจจับเครื่องบินเรือรบหรือการเคลื่อนที่ทางอากาศได้จากระยะไกลก่อนจะเข้ามาในเขตน่านฟ้าหรือน่านน้ำของประเทศ ฟิลิปปินส์ซึ่งก่อนหน้านี้มักพึ่งพาข้อมูลข่าวกรองจากพันธมิตรจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นจากการมีระบบเหล่านี้ และส่งสัญญาณชัดเจนว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนในสถานการณ์ที่ทะเลจีนใต้ตึงเครียด การจัดหาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะจะช่วยขยายพิสัยการบินของเครื่องบินขับไล่ให้สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องไกลและนานขึ้นสำหรับกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ซึ่งเคยถูกจำกัดด้วยพิสัยของเครื่องบินขับไล่บางรุ่นการมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงจะเปลี่ยนภาพรวมการปฏิบัติการไป โดยสิ้นเชิงหลายฝ่ายมองว่าการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเสริมศักยภาพทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะในบริบทความขัดแย้งกับจีนที่ทะเลจีนใต้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ฟิลิปปินส์ถูกกดดันจากจีนมานานจึงต้องเสริมกำลังเพื่อปกป้องสิทธิในน่านน้ำการยกระดับความร่วมมือกับสหรัฐญี่ปุ่นและพันธมิตรอื่นๆรวมทั้งการได้รับการสนับสนุนด้านการเงินและเทคโนโลยีอาจเป็นปัจจัยสนับสนุนเบื้องหลังการจัดซื้อครั้งนี้สำหรับระบบเรดาร์ของออนซีมีรายงานว่าอาจเป็นแบบอิสวงเล็บเปิดอัดสี Electronically Scanner ให้วงเล็บปิดซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายจำนวนมากพร้อมกันและเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินรบเรือรบหรือฐานทัพภาคพื้นดินหากระบบเหล่านี้เข้าประจำการฟิลิปปินส์จะมีระบบสื่อที่ครบวงจรไม่ต่างจากกองทัพประเทศมหาอำนาจในมิติทางเศรษฐกิจ การจัดซื้ออาวุธระดับนี้มีมูลค่ามหาศาลหลายคนตั้งคำถามถึงภาระการเงินแต่รัฐบาลยืนยันว่าความมั่นคงต้องมาก่อน และถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต เพราะในโลกที่ไม่แน่นอนฟิลิปปินส์ไม่สามารถพึ่งพาพันธมิตรเพียงอย่างเดียวได้ต้องสร้างความเข้มแข็งด้วยตัวเองการนำระบบใหม่เข้าประจำการจะต้องมีการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น นักบินเจ้าหน้าที่และวิศวกรจะต้องถูกส่งไปเรียนรู้การใช้งานและบำรุงรักษาในต่างประเทศ เพราะทั้งระบบออนซีและการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเป็นระบบที่ซับซ้อนอย่างไรก็ตามการพัฒนาบุคลากรจะยกระดับศักยภาพภายในประเทศ และเป็นการลงทุนด้านความรู้ที่ต่อยอดได้ยาวไกลในเชิงยุทธศาสตร์ การมีออนซีและเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงจะพลิกบทบาทของกองทัพฟิลิปปินส์จากเชิงรับเป็นเชิงรุก เครื่องบินเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นสมองกลางคอยบอกตำแหน่งผู้มาเยือนและสั่งการให้เครื่องบินขับไล่ปฏิบัติการอย่างแม่นยำ การรบยุคใหม่ไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธ แต่เป็นผู้ที่มีข้อมูลเร็ว และแม่นยำกว่า และฟิลิปปินส์กำลังมุ่งไปในทิศทางนั้น การลงทุนครั้งนี้ยังอาจทำให้ฟิลิปปินส์กลายเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงในภูมิภาค เมื่อมีระบบทันสมัยเพียงพอจะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพันธมิตรแบบเรียลไทม์ทำให้การปฏิบัติการร่วมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มน้ำหนักทางการเมืองและการทูตของฟิลิปปินส์ในระดับภูมิภาคอย่างไรก็ตามการจัดซื้อครั้งใหญ่ย่อมมีเสียงวิจารณ์ ทั้งความกังวลว่าจะกระตุ้นการแข่งขันด้านอาวุธในอาเซียน และคำถามว่าทรัพยากรเหล่านี้ควรถูกนำไปพัฒนาด้านสาธารณูปโภค การศึกษาหรือสาธารณสุขมากกว่า แต่รัฐบาลยืนยันว่าพื้นฐานความมั่นคงคือเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้การพัฒนาอื่นเราเกิดขึ้นได้ในระยะยาวฟิลิปปินส์ตั้งใจสร้าง ecosystem ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเองนำความรู้และเทคโนโลยีจากพันธมิตรมาสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงและศูนย์ฝึกอบรมหากทำได้สำเร็จ ฟิลิปปินส์จะไม่ใช่เพียงผู้ซื้อแต่ยังสามารถพัฒนาและส่งออกความเชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ภูมิภาคได้ด้วยเมื่อออนซีทั้ง 5 ลำ และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงประจำการเต็มรูปแบบกองทัพฟิลิปปินส์จะสามารถแบ่งการปฏิบัติการครอบคลุมทั้งทะเลฟิลิปปินส์ทางตะวันออก และทะเลจีนใต้ทางตะวันตก การลาดตระเวนต่อเนื่องและการเชื่อมโยงข้อมูลกับฐานทัพหลักจะทำให้การเตรียมตอบโต้และการคุมสถานการณ์มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแม้ว่าการเปลี่ยนผ่านนี้จะต้องเผชิญความท้าทายด้านการบำรุงรักษา ค่าใช้จ่ายระยะยาวและการฝึกบุคลากร แต่รัฐบาลเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือจากพันธมิตร และการบริหารจัดการที่ดี ทุกปัญหาสามารถคลี่คลายได้จุดมุ่งหมาย คือแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่าฟิลิปปินส์กำลังก้าวขึ้นมายืนหยัดปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างแท้จริงสรุปแล้ว การจัดซื้อเครื่องบินออนซี5ลำ และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงเป็นก้าวย่างสำคัญที่จะเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพฟิลิปปินส์และภูมิภาค ทั้งเป็นการลงทุนด้านความมั่นคงการพัฒนาบุคลากรและการสร้างบทบาททางการเมืองในระดับภูมิภาค แม้ต้องใช้เวลาและทรัพยากรมาก แต่เมื่อระบบเข้าที่ฟิลิปปินส์อาจกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาลฟิลิปปินส์ในอดีตมักถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่อ่อนแอที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านงบประมาณการเมืองภายในที่ไม่มั่นคงและการพึ่งพาพันธมิตรตะวันตกเป็นหลัก แต่การตัดสินใจจัดซื้อเครื่องบินออนซีและเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศครั้งนี้ได้เปลี่ยนมุมมองดังกล่าวโดยสิ้นเชิง เพราะนี่คือครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ลงทุนในระบบที่เป็นหัวใจของสงครามสมัยใหม่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินขับไล่เพิ่ม แต่เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของการทำสงครามข้อมูลที่จะทำให้ฟิลิปปินส์ก้าวกระโดดเหนือขีดจำกัดเดิมที่เคยมีหากเรามองย้อนกลับไปในสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามคอสอวหรือแม้กระทั่งสงครามในยูเครนสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญที่สุดไม่ใช่จำนวนเครื่องบินหรือรถถัง แต่คือความสามารถในการรู้ล่วงหน้าและสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์เครื่องบินออนซีทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเรดาร์พลังสูงที่ติดตั้งบนเครื่องบิน ซึ่งสามารถตรวจจับภัยคุกคามในระยะหลายร้อยกิโลเมตร สามารถระบุทิศทางความเร็วและความสูงของเครื่องบินข้าศึกได้ทันที นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้า สั่งการให้เครื่องบินขับไล่เข้าประชิดเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับฟิลิปปินส์แล้ว นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมไปโดยสิ้นเชิง เพราะก่อนหน้านี้เครื่องบินขับไล่อย่างฟลบ50 มีข้อจำกัดเรื่องเรดาร์และพิสัยตรวจจับการปฏิบัติการจึงต้องอาศัยข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้นดินซึ่งมีระยะครอบคลุมไม่กว้างพอ และยังถูกจำกัดด้วยภูมิประเทศและเกาะแก่งมากมายในทะเลฟิลิปปินส์แต่เมื่อออนซีเข้ามาภาพรวมทั้งหมดจะเปลี่ยนไปทันที เครื่องบินเหล่านี้สามารถบินลาดตระเวนเหนือทะเลจีนใต้หรือทะเลฟิลิปปินส์ได้หลายชั่วโมง มองเห็นการเคลื่อนไหวของเรือรบและเครื่องบินข้าศึกตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่เขตน่านฟ้า และสามารถประสานงานกับเรือรบและฐานทัพบนบกได้อย่างไร้รอยต่อยิ่งไปกว่านั้น การมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจะทำให้ศักยภาพของกองทัพฟิลิปปินส์ขยายออกไปอย่างก้าวกระโดด เพราะก่อนหน้านี้เครื่องบินขับไล่ของฟิลิปปินส์ต้องจำกัดภารกิจให้สั้นและอยู่ใกล้ฐานทัพ แต่หลังจากนี้พวกมันจะสามารถบินลาดตระเวนระยะไกลได้นานขึ้นหรือแม้กระทั่งทำการโจมตีเชิงรุกในพื้นที่ที่ไกลออกไปจากฝั่ง สิ่งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนวิธีการทำสงครามของฟิลิปปินส์แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่ประเทศเพื่อนบ้านมองกองทัพฟิลิปปินส์โดยในด้านภูมิรัฐศาสตร์ จีนคือประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่พิพาทหลักฟิลิปปินส์ซึ่งเคยเสียเปรียบตลอด เพราะขาดขีดความสามารถในการเฝ้าระวัง ตอนนี้จะสามารถตรวจจับกองเรือ และเครื่องบินจีนได้ตั้งแต่ระยะไกลทำให้จีนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเหมือนในอดีต สถานการณ์นี้อาจบังคับให้จีนต้องทบทวนยุทธศาสตร์และเพิ่มแรงกดดันทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจ และการทหารต่อฟิลิปปินส์ในอนาคตสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นกลับมองการตัดสินใจครั้งนี้ในเชิงบวก พวกเขามองว่านี่คือการแบ่งเบาภาระของพันธมิตร เพราะฟิลิปปินส์ที่มีขีดความสามารถมากขึ้นจะช่วยสร้างสมดุลต่อจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และที่สำคัญคือโอนซี่ของฟิลิปปินส์สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับระบบของสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้โดยตรง ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติการร่วมมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมหลายเท่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียต่างก็จับตามองความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด เพราะแม้แต่ประเทศเหล่านี้ที่มีกองทัพแข็งแกร่งกว่าฟิลิปปินส์ในอดีต ก็ยังไม่มีการลงทุนครั้งใหญ่ในระบบ โอนซีเทียบเท่าการตัดสินใจของฟิลิปปินส์อาจกลายเป็นแรงกดดันให้ประเทศเหล่านั้นต้องพิจารณาการเสริมกำลังเช่นกัน เพื่อไม่ให้เสียเปรียบเชิงยุทธศาสตร์สำหรับสังคมฟิลิปปินส์เองกระแสความคิดเห็นยังคงแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะเชื่อว่านี่คือการลงทุนที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติ แต่ก็มีอีกฝ่ายที่กังวลเกี่ยวกับภาระหนี้สินและงบประมาณมหาศาลที่ต้องใช้เนื่องจากเศรษฐกิจฟิลิปปินส์ยังคงเผชิญความท้าทายมากมาย เช่นเงินเฟ้อความยากจนและความเหลื่อมล้ำในสังคมคำถามใหญ่คือรัฐบาลจะรักษาสมดุลระหว่าง ปากท้องประชาชนและความมั่นคงแห่งชาติได้อย่างไร ในอีกมุมหนึ่งการจัดซื้อครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความพยายามของฟิลิปปินส์ที่จะก้าวไปสู่การพึ่งพาตนเองในด้านการป้องกันประเทศ รัฐบาลตั้งเป้าสร้าง ecosystem อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยใช้ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้รับจากพันธมิตร เพื่อพัฒนาโรงซ่อมบำรุง ศูนย์ฝึกอบรม และอาจต่อยอดไปถึงการผลิตชิ้นส่วนในประเทศในอนาคตหากทำได้สำเร็จฟิลิปปินส์จะเปลี่ยนจากผู้ซื้ออาวุธอย่างเดียว ไปสู่ผู้พัฒนาศักยภาพทางทหารที่มีบทบาทในระดับภูมิภาคอนาคตอีก 10-20 ปีหากระบบเหล่านี้เข้าที่ ฟิลิปปินส์อาจไม่ใช่แค่ประเทศที่ป้องกันตัวเองได้เท่านั้น แต่ยังอาจกลายเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐออกและญี่ปุ่นในภูมิภาคมีบทบาทสำคัญในความมั่นคงของอินโดแปซิฟิก และเป็นแกนกลางในการประสานข้อมูลด้านความมั่นคงของอาเซียนอย่างไรก็ตาม ความท้าทายยังมีอีกมาก ทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และความเสี่ยงจากการถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจฟิลิปปินส์จะต้องเดินบนเส้นทางที่ละเอียดอ่อน ระหว่างการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเอง และการรักษาสมดุลทางการทูตกับจีนและประเทศอื่น แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือฟิลิปปินส์ได้เปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับกองทัพของตนเอง การมี AEW&C และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงจะเปลี่ยนกองทัพที่เคยถูกมองว่าอ่อนแอ และพึ่งพาผู้อื่น ให้กลายเป็นกองทัพที่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเอง และมีอิทธิพลในภูมิภาค แม้จะยังไม่ใช่กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด แต่พลังของการตัดสินใจครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฟิลิปปินส์พร้อมจะลุกขึ้นสู้ ไม่ยอมเป็นเพียงผู้ถูกกระทำอีกต่อไป และในอนาคตใกล้นี้โลกทั้งโลกจะจับตามองว่าฟิลิปปินส์จะใช้ศักยภาพใหม่นี้ เพื่อกำหนดบทบาทของตนบนเวทีโลกอย่างไวรัชการ